มาแล้วค่ะ คลิปนี้จะทำรีวิวตัวนี้เลย คาแรงนะคะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูออกไหมว่าตัวไหนแท้ปลอมนะคะเดี๋ยวบุ้งจะเฉลยให้ดูนะคะ แล้วก็ถ่ายเปรียบเทียบกันให้ดูเลยทั้ง2ขวดนะคะขวดนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเนาะว่ามันขุ่นกว่าขุ่นมากๆเลยอ่ะคือแบบ มันมองเข้าไปเราไม่ทะลุเลยเห็นไหมลูกค้าลูกค้าอีกแล้วนะคะจริงๆบุ้งเป็นแม่ค้านะคะก็คือขายพวกเคาน์เตอร์แบรนด์นี่แหละเดี๋ยวบุ้งก็จะมารีวิวเปรียบเทียบกันให้ดูเนาะถ้าโดยส่วนตัวบุ้งนะคะเวลาบุ้งมองป้าเดียวเนี่ยบุ้งรู้เลยว่าไหนแท้ปลอมเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะขวดนี้ได้มาจากลูกค้าที่เขาเอามาให้บุ้งดูให้แล้วบุ้งก็เลยขอเขามาว่าพี่บุ้งขอเอาไว้รีวิวนิดนึงนะคะเอาไว้เปรียบเทียบให้ท่านอื่นดูด้วยเนาะเวลาเขาซื้อของมาเนี่ยเขาจะได้เอาไว้เปรียบเทียบได้เนาะจริงๆอ่ะเอาจริงบุ้งบอกเลยว่าแท้ปลอมอ่ะคือของปลอมยังไงมันก็ทำคุณภาพไม่ดีเท่าของแท้อยู่แล้วค่ะทุกคนคือใช้แล้วอ่ะคือถ้าหน้าเราแพ้เราเสียค่ารักษาแพงกว่า คือแพงกว่าที่เราจ่ายเงินซื้อของแท้ไปเลยทีเดียวอ่ะก็คือจบเนาะตัวเองคือแต่บางคนอ่ะคือบุ้งก็ไม่ได้ว่าหรอกคือบางทีก็ชอบของถูกคือคิดว่าประหยัดคือเราได้ของถูกแล้วมันจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเข้าใจใหม่เนาะถ้าราคามันแบบต่างจากท้องตลาดมากจนเกินไปอย่างเงี้ยพึงแบบเอะใจไว้ได้เลยนะคะว่ามันอาจจะปลอมเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยลูกค้าบอกว่าซื้อมาในราคาขวดละ 1,800 บาทนะคะ50 ml 1,800 บาทคือจริงๆอ่ะมันถูกมากนะคะคุณลูกค้าจริงของแท้อ่ะบุ้งซื้อมายังราคาทุนอ่ะเกิน 1,800 บาทเลยบุ้งก็เลยขายไม่ได้ไง คือใครจะมาขายของแท้ในราคานี้มันไม่ใช่อ่ะตัวเองจริงๆขวดเนี้ยที่เป็นไอเนี้ยคือบุ้งขายอ่ะ2,990 นะคะก็แต่ว่าฉลากไทยอ่ะที่เคาน์เตอร์อะค่ะก็คือ 4,900 เนาะถ้าเป็นตัวนี้ที่พวกแม่ค้าของแท้ขายกันก็จะราคาอยู่ประมาณนี้ 2,990 ถึง 3,190 เขาจะขายกันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวบุ้งจะตัดไปดูตรงที่บุ้งชี้จุดให้ละเอียดให้ดูนะคะว่า2ขวดนี้นะคะเขามีอะไรแตกต่างกันบ้างแต่ที่เห็นเนี่ยค่ะก็นี่เลยเนื้อเซรั่มเนาะแล้วก็นี่เตงบอกเลยว่ามันปลอมเหมือนมากนะเนี่ยพวกตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือของปลอมอ่ะมันจะตัวหนังสือมันจะไม่คมนะคะตัวหนังสือมันจะไม่คมแล้วมันก็จะอ้วนๆแล้วก็มันจะไม่คมอ่ะตัวเองแต่ว่าอันนี้คือบุ้งคิดว่าปลอมเกรดอย่างดีนะคะก็คือลูบไปเนี่ยใช้มือลูบไปเนี่ยรู้เลยว่ามันนูนนะคะตัวหนังสือนูนเหมือนของแท้เลยตัวเองนี่ของปลอมนะคะตัวหนังสือนูนนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะตัวเองนี่เหมือนไหมอ่ะแล้วก็ดูใกล้ๆนะนี่อ้วนๆไหมเพราะแต่ของแท้เขาอ่ะจะแบบเนื้อตัวหนังสืออะค่ะจะคมชัดเห็นไหมคะ ดูด้านล่างบ้างนะคะเดี๋ยวบุ้งจะตัดคลิปไปให้ดูบุ้งจะถ่ายรีวิวเทียบกันแล้วเนาะว่า สองอันนี้มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะก่อนอื่นด้านฝาที่เขาบอกมานะตัวเองฝาของปลอมจะเปิดได้ง่ายนี่ดึงนิดเดียวก็หลุดละตัวเองดึงนิดเดียว ไม่ต้องใช้แรงดึงอะไรมากมายนะคะแล้วฝาของปลอมเนี่ยที่บุ้งไปดูรีวิวคนอื่นมาอีกเนี่ยก็จะ เรียกว่ามันไม่แข็งมันไม่หนานะคะตัวเองก็คือมันบีบแต่ว่าเนี้ยก็คือปลอมเกรดอย่างดีนะตัวเองปลอมเกรดอย่างดีก็คือยังบีบยังหนาอยู่นะคะแต่ถ้าปลอมเกรดอย่างไม่ดีอ่ะก็คือฝามันอ่ะจะบีบได้ง่ายๆฝาคือฝาอ่อนนั่นแหละแต่ของแท้นะคะตัวเองเดี๋ยวดูบุ้งดึงนะ นี่ตัวเองดึงยากนะไม่ใช่อะไรนะนี่ใช้แรงดึงเท่ากันนะคะนี่ต้องดึงต้องใช้แรงดึงเราก็ต้องจับข้างล่างไว้อย่างดีนะคะกว่าจะออกเนาะนี่ค่ะแล้วก็บนหัวนะ นี่เห็นตัวเองเห็นไหม ถ้าเป็นตัวของแท้อะตัวแพ็กเกจใหม่ๆอะเขาจะเปลี่ยนแพ็กเกจไปเรื่อยเนาะบางตัวก็จะมีตัวที่เป็นสติกเกอร์ด้านบนหัวบางตัวก็จะไม่มีสติกเกอร์ด้านบนหัวละแต่บุ้งอะมีแพ็กเกจสติกเกอร์ด้านบนหัวอยู่บุ้งจะมาเทียบกันให้ดูนี่ค่ะ ตัวเองเห็นไหมตัวเองเห็นอะไรไหม นี่ ตัวเองดูสิของปลอมอะคือสติกเกอร์ตรงนี้คือปั๊มหนามากนะคะปั๊มหนามากนี่ขนาดบุ้งเอาของแท้ไว้อยู่ตรงข้างหน้าเลยอะทุกคนยังรู้เลยว่า คือตัวลายเส้นอะลายเส้นอะก็คือปั๊มคือบางแล้วก็ดูดีนะคะ ดูดีคือมันมีระดับมากกว่าของปลอมอะตัวเองดูสิคือปลอมยังไงมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้วคุณภาพอะไรมันก็จะไม่เหมือนของแท้มันไม่มีทางเลยตัวเองนะคะเดี๋ยวบุ้งจะถ่ายดูให้ใกล้ๆอีกทีนึงนะ อ่ะค่ะเพื่อนๆนะคะบุ้งก็จะมาซูมให้ดูใกล้ๆนะคะบุ้งจะบอกก่อนว่าซ้ายของบุ้งเนี่ยค่ะคือปลอมนะคะแล้วขวาตัวนี้คือแท้เทียบกับของทางร้าน เริ่มจากตรงตัว สลักนะคะคำว่าคาแรงเนาะเพื่อนๆดูมองเห็นชัดไหม ตัว C แต่คือตัวนี้คือบุ้งคิดว่ามันปลอมเกรด A อะตัวเองแต่ว่าตัว C น่ะตัวเองตัวนี้จะด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายมือทางนี้นะคะ จะเป็นตัวของปลอมนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแท้นะ ของปลอมตัวเองเห็นไหมทางนี้จะ สีมันจะทองทองกว่าของแท้นะคะ แล้วก็ตัวสลัก ตัว C นี้นะคะ มันจะสลักเข้าไปไม่ลึกนะคะ เท่าของแท้นะตัวเองตัวนี้ นี่ดูของแท้กันค่ะ นี่เห็นไหมของแท้นะคะ จะคมนะคะ ตัวเองแบบนี้เลยตัว S ก็คมนะคะ คือบุ้งเทียบกันแล้วนี่ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมตัวเอง เห็นความแตกต่างไหม นี่ค่ะเดี๋ยวมึงจะเอาให้ดู เทียบกันเลยนะคะ นี่ตัวเองเห็นไหม นี่คือปลอมแท้นะคะ เห็นแบบชัดๆกันเลยนะ นี่บุ้งแบบซูมมุมเดียวกันเลยนะตัวเองอะนี่คือขนาดแบบบุ้งแบบพยายามซูมทำให้แบบของปลอมนี่มันแบบดูลึกดูอะไรแล้วมันก็ลึกได้แค่นี้นะตัวเองจริงๆนี่ไม่ได้อวยคือแบบว่าถ่ายแบบจริง ๆ เลยนะคะเรียว 100%นะอ่ะต่อไปนะคะตัวเอง มาดูที่ตัวหนังสือกันบ้าง อ่ะส่วนน้ำนะคะ น้ำเราก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าปลอมเนี่ยมันไม่โป่งมันไม่ทะลุเข้าไปด้านในนะคะตัวเองเห็นไหมเห็นความโป่งไหมนี่ ส่วนของแท้นี่จะเห็นนิ้วเลย ส่วนของปลอมเป็นไงจ๊ะ ไม่เห็นจ้านี่อันจริงอ่ะตัวเองดูได้ดูตามบุ้งเลยดูง่ายๆนะคะ เปิดขวดขึ้นมา ดูความใสของเนื้อเซรั่มก่อนเลยนะตัวเองดูความใสของเนื้อเซรั่มนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นนิ้วเลยนะคะ ของแท้เนื้อเซรั่มเขาใสมากนะคะ แล้วก็เรื่องกลิ่นนะคะ กลิ่นเซรั่มของแท้นะคะ จะเป็นกลิ่นหอมละมุนนะคะ ส่วนของปลอมเนี่ย คือบุ้งจริงๆบุ้งดมของปลอมยังไงก็คือมันเหม็นน่ะตัวเองมันไม่มีความหอมเลยนะคะ คือโอ้คืออ่ะมันก็เหม็นอ่ะตัวเองจริงๆถ้าใช้กับหน้าคือบุ้งไม่กล้าทาหน้าค่ะ แล้วเรามาดูตัวหนังสือกันบ้างนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหม ของปลอมนะคะ ตัว L ตัว L จะเป็นพิมพ์ขาดๆนะเห็นไหมตัว L จะเป็นพิมพ์ขาดๆนะเห็นไหมส่วนของแท้เป็นไงจ๊ะข้างขวาของเรา เห็นไหมคะของแท้คือ เนียนมากสวย เนียนมากสวยตัวหนังสือเนียนสวยนะคะ ดูชัดๆใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะปลอมโอ้โหแล้วดูตัวหนังสือเนาะคือมันแตกต่างกันอะตัวเอง เห็นไหมแล้วด้วยความนูนของตัวหนังสือเนาะปลอมนี่ก็จะนูนนูนไม่เยอะนะคะ แต่นูนนะคะ จับไปแล้วเนี่ยจะนูน นะคะ ของแท้เนี่ยคือนูน นูนนะคะ นูนแล้วตัวหนังสือเขาสวยนะตัวนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมึงจะดูเปรียบเทียบนะคะว่า อ่ะตัวดี แต่คือโดยรวมนะคะ พวกตัวหนังสือฟอนต์อะไรเนี่ยมันพยายามเลียนแบบให้เหมือนนะคะ ตัวเอง เหมือนมากเอาจริงคือขนาดบุ้งดูเป็นนะบุ้งยังว่าเหมือนโคตรเหมือนอะ เพื่อนๆว่ามีตัวไหนมันต่างกันบ้างอะบุ้งว่ามันเลียนแบบฟอนต์ได้โคตรเหมือนอะ นี่คือปลอมเกรด A นะคะโอ้ดูสิ นี่เพื่อนๆเห็นตัว N ไหม ตัว N นี่คือเนี่ย ดูสิ เทียบกันใกล้ๆบ้างคือแท้อะเขาก็จะไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะคะตัวเอง เนี่ยดูสิฟอนต์เขาจะคมชัดนะคะ ดู นะคะแล้วก็ดูข้างหลังบ้างดูข้างหลังบ้างนะคะ ตัวหนังสือด้านซ้ายมือนะคะ ตัวหนังสือก็จะอ้วนๆใหญ่ๆเห็นไหมตัวของปลอมอะตัวเอง เห็นไหมคะ เห็นของแท้ไหมเอาจริงคาแรงอ่ะดูง่ายๆเลยตัวเองดูที่เนื้อ เน้นเนื้อใสนะคะถ้าเนื้อขุ่นอย่างเงี้ยปลอมอย่าไปซื้อนะคะตัวเอง บางร้านอ่ะก็เอารูปของแท้ส่งมาให้ลูกค้าดูว่าตัวเองของแท้นะคะแต่เวลาของส่งมาให้ลูกค้าเอาของปลอมส่งนะคะตัวนี้ต้องระวังนะคะก็คือ แม่ค้าออนไลน์มันก็มีหลายแบบเนาะตัวเองแบบหลอกขายมันก็จะขายได้แค่ครั้งเดียวอ่ะตัวเองแต่ส่วนสำหรับบุ้งนะบุ้งถือว่าบุ้งมีจรรยาบรรณมากพอในการเอาแต่ของแท้มาขายถ้าไม่มีบุ้งหาของแท้ไม่ได้บุ้งก็ไม่เอามานะจริงๆตรงส่วนนี้ บุ้งสงสารลูกค้าคือถ้าสมมุติเราขายของปลอมเราก็ขายได้แค่ครั้งเดียวเนาะแต่อันนี้คือลูกค้าประจำบุ้งลองไปถามเลยตัวเองลูกค้าประจำบุ้งซื้อกับบุ้งมานานมากแล้วเขาก็ซื้อกับบุ้งอยู่ที่เดิมนะคะเพราะบุ้งเน้นขายแต่ของดีของคุณภาพอ่ะ เนี่ยตัวเองดูสิ ด้านบนเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหดู คือมันไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะตัวเองเห็นปะเห็นอะไรที่เหมือนกันไหมเห็นไหม มันไม่เท่ากันแต่ของแท้เขาจะดูงานเนี้ยบเห็นไหม ตรงส่วนฝาเนาะบุ้งได้รีวิวไปแล้วนะคะรอบแรกเนาะเนี่ยเห็นไหม ส่วนตรงคำว่าไฮดริกนะคะบางขวดก็มีปั๊มนะคะตัวนี้จะเป็นขวดของบุ้งนะคะที่บุ้งแบ่งขายแบ่งขายหมดไปหลายขวดแล้วนะคะคาแรงตัวนี้เห็นไหมคะจะมีลายนูนเลยนะคะเนี่ยนี่คือแท้นะคะแต่เดี๋ยวบุ้งจะเอาให้ดู มันจะมีตัวล็อตฉลากไทยนะคะ ล็อตนะคะที่ จะ คือหา คือจะไม่ได้ปั๊มคำว่าไฮดริกเข้ามาค่ะตัวเอง อันนี้มึงถาม BA แล้วมันก็แล้วแต่ล็อตนะคะบางล็อตก็มีไฮดริกกับไม่มีไฮดริกนะคะแล้วแต่ล็อตนะคะตัวเองตัวนี้ก็คือแท้นะคะคือเราตัวคำว่าไฮดริกเนี่ยเราจะเอามาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ว่าถ้าไม่มีคำว่าไฮดริกเนี่ยจะไม่แท้นะอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่ล็อตของที่ทางบริษัทเขาออกมานะตัวเองตัวนี้แต่ว่าหลักๆอ่ะที่จะดูเนื้อเซรั่มได้เลยเนี่ยก็คือดูที่ความใสของเนื้อเซรั่มนะคะตัวเอง ตรงนี้เลยที่เป็นดูเนื้อของคาแรงง่ายๆนะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะพอดีลูกค้าเขาไม่ได้เอากล่องมาให้บุ้งเลยไม่ได้รีวิวกล่องนะคะแต่ว่าจริงๆเซรั่มคาแรงเนื้อดูง่ายนะคะถ้าเนื้อไม่ใสเราอย่าไปซื้อนะคะลูกค้า มีโอกาสเสี่ยงนะคะอันนี้บุ้งเอาเนื้อให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะจากที่บุ้งสอนดูนะคะเพื่อนๆก็ดูเป็นแล้วเนาะว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมเนาะขวดขุ่นนะคะข้างซ้ายไม่แท้นะคะขวดใสด้านขวาแท้ค่ะที่สติกเกอร์บ้างนะคะขวดปลอมนะคะด้านซ้ายมือจะพิมพ์เส้นลายหนามากนะคะส่วนของแท้นะคะจะเส้นบางคมชัดเปรียบเทียบกันตรงก้นบ้างนะคะก้นขวดนะคะตัวเองจะเห็นด้านซ้ายมือนะคะที่เป็นของปลอมนะคะช่องไฟของของปลอมตัวเองเห็นไหมมันจะเขียนตัวแบบยึกยืออะไรก็ไม่รู้คืออ่านแล้วแบบว่า มันเส้นมันไม่คมเหมือนของแท้ที่ด้านขวามืออะตัวเอง แล้วก็จะมีคนถามว่า อ้าวพี่ของปลอมมันมีโค้ดเช็คได้ด้วยนะ โอ้โหตัวเองจริงๆมันก๊อปมันปลอมได้ทั้งขวดทั้งเนื้อ แค่โค้ดแค่นี้มันก็ก๊อปอยู่แล้วล่ะค่ะตัวเองมันก็เอาโค้ดของแท้นะคะ ก็เอามาก๊อปนะคะ เอามาใส่ให้เช็คโค้ดเจอนะคะ ตัวโค้ดตัวนี้ไม่ต้องไปเชื่อมันมากนะคะ ตัวเองเชื่อสายตานะคะ ตามที่บุ้งสอนดูนะคะ ว่าเนื้อเซรั่มคาแรงของแท้จะต้องใสนะคะ มองทะลุขวดเนาะ นะกลับมาดูตัวที่ตัวหนังสือเนาะ ตัวเองเห็นคำว่า made in France ไหมคะนะคะ ของปลอมกับของแท้ก็แตกต่างกันมากเนาะ คือแบบของปลอมอ่ะคือ การเลเซอร์ตัวหนังสือนะคะ เขาจะไม่ทำได้ไม่คมชัดเท่าของแท้อะค่ะ ตัวเองดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนาะ